ทอดหมดเลยพี่น้อง บัดนี้ ทอดหมดเลยจ้า ปลากะแยงทอดกรอบ พี่น้อง แนวหากินยากเด้นี่ ปลากะแยงน้อย หอมหอมพี่น้อง หอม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  หิวข้าวเลยผู้ข้า มื้อนี้เมนูตำบักหุ่งกับทอดปลากะแยงค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ เด้อจ้า กะสำสิไหม้พี่น้อง ต้องคนนะจ๊ะ โอ้ย หอมพี่น้อง หอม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  หอมจ้า ใกล้เสร็จแล้วจ้า กรอบแล้ว